ปลุกความเป็นกระเทยในตัวคุณด้วยเซเลอร์มูน สวัสดีครับผมพบกับผมTOPTATOOครับ พี่หมีพูดได้ครับ วันนี้ผมจะมาทำการแกะกล่อง figure ตัวนี้เลย เห็นไหมดึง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  ปลุกความเป็นกระเทยในตัวคุณด้วยเซเลอร์มูน Eternal แบบมีปีกโมเดสโซฟีลอรีเอะ <laughs> เป็นงานใหม่อีกแล้ว ทั้งๆที่เองงานเก่าเพิ่งจะออกมาประมาณไม่ถึงสองเดือนนะ แต่ว่าเวอร์ชันเก่าไม่มีปีกจ้า ตัวนี้มีปีกเพิ่ม option มา แต่ว่าแล้วก็ท่าใหม่ก็เลยซื้อมาอีกหนึ่งตัวนะครับผม งานนี้เป็นงาน Glitter Glamour Eternal Sailor Moon นะครับ เป็น Pretty Guardian Sailor Moon Eternal The Movie น่าจะมาฉายพร้อม The Movie นะ นี่ดูโลโก้นี่ เห็นไหมโลโก้ Sailor Moon นะจ๊ะ ก็ตัวนี้มีสองสีด้วยกัน อ่า ก็คือสี A แบบที่ผมมีอยู่ ก็จะเป็นแบบเข้มๆ อ่า ถ้าเกิดสี B ก็จะอ่อนไปนิดนึง เดี๋ยวยังไงมาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับผมกับตัวนี้ ผมยังไม่เคยดูเลยนะ ไอ้พวกเซเลอร์มูนตาฟุ้งฟิงเนี่ยผมเคยดูแต่ภาคเก่าๆ ช่องเก้าการ์ตูนอย่างเงี้ยน้าต่อยเซมเบ้ภาคเป็นหน้ากากทักซิโดเนี่ย แต่ภาคใหม่ๆเนี่ยยังไม่เคยดูเหมือนกัน ตาหวานตาหวาน นี่นะครับ อยู่ในนี้ โอ้โห เหมือนเดิม เธอช่างสูงชะลูดตูดปอดมากๆ นี่นะครับ เขาให้มาด้วยกันสองแพ็คนะ ก็คือเป็นส่วนของแพ็คตัว นี่นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของแพ็ค ที่มีปีก โอเคมา เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันเลย มาครับ อุปกรณ์ที่มีค่อนข้างจะมีเยอะแยะเลยทีเดียวนะฮะ อะไรเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะยกให้ดู นี่นะครับ เป็นฐานเซเลอร์มูนสีขาว แล้วก็มีเบอร์เป็นตัวเลข อยู่ด้านหลัง เลขอะไรก็ดูเอง โอเคนะครับ แล้วก็เป็นปีกสองข้าง นี่ผมว่าไปคู่กับไอตัวฮอกได้เลยนะ ฮอกปีกแดง เซเลอร์มูนปีกขาวนะฮะ นี่ครับแว่แว่นะครับ แล้วก็มีมือนะฮะ มือเซเลอร์มูนพุ่งออกไปด้านหน้า ท่อนแขนนางรำ อันนี้ท่อนแขนนางเซเลอร์มูน <laughs> โอเค แล้วก็เหมือนเดิมครับ เซเลอร์มูนต้องมีผมนะฮะ นี่เป็นปอยผม ปอยฝ้ายปอยเปรต มาลัยพร นี่นะฮะ ตุ้มหุซาลาเปา แล้วก็เป็นในส่วนของโบด้านหลังใช่ไหม นี่ก็ให้มา แล้วก็จะเป็นตัวนะครับผม น่าแก่ไป ตัวของเซเลอร์มูน ตอนนี้เธอยังเป็นผู้พิการทางร่างกายอยู่นะฮะ ก็คือแขนขาด แขนด้วนอยู่ เดี๋ยวต่อไปเธอจะมีแขน ก็หน้าตาตลกดี หน้าตาดูป้าๆแก่ๆนะ ยังไม่มีเปียก็เลยดูแบบแก่ๆนิดนึง นี่นะครับ detail ก็สวยงามนะ แต่กระโปรงนี่รำวงอะ
เบิ่งคักเบิ่งแน่เถอะล่ะคิดจังใดก็ให้บอกมา
แล้วก็ขาก็เหมือนเงาๆ คล้ายๆตุ๊กตาบาร์บี้อยู่ แอบเห็นอะไร ผมปิดไปก่อน เดี๋ยวโป๊นี่นะครับ รองเท้าก็สูงชะลูดตุดปอจริงๆ ด้านหลัง เป็นอย่างนี้ตลกอะตลกกระโปรงอะอ่ะส่วนอะไรที่มันเป็นแบบเงาเงาเป็นทองทองเมทัลลิกก็จะเป็นแบบทำเงามาให้นะฮะ ทางบนหน้าผากของเธอที่เป็นเสี้ยวพระจันทร์นะครับผมแล้วก็ตรงล็อกเก็ตตรงที่ผูก คอซองแล้วก็ตรง หัวเข็มขัด โอเคมาอุปกรณ์มีประมาณเท่านี้เดี๋ยวเรามาลองประกอบกันเลยนะครับ
ไปคุยกับรากมะม่วง
ผมจะเริ่มจากการเอามือใส่ไปก่อนแล้วกัน มือของเธอเพราะว่าตอนนี้เธอยังแขนด้วนอยู่ จะทำอะไรไม่ได้ อ่านี่เรียบร้อยมือนะฮะ กำลังแบบอย่าจากฉันไป อย่าจากฉันไปเลยนี่นะครับมือมาแล้วก็เอาในส่วนของปีกใส่ก่อนแล้วกันก่อนจะไปใส่ของเล็กๆปีกฝั่งไหนอะ อันนี้ ปีกก็จะมีรูสลักให้ก็ ค่อยๆดูเอา นี่ได้แล้วหนึ่งข้างนะครับปีกของเธอ เห็นไหมฮะ หนึ่งข้างละยังพิการอยู่ เพราะฉะนั้นต้องใส่ให้เธออีกหนึ่งข้างใส่ยังไงวางตรงไหนก็ดูเอาตามร่องเลยนะครับรูของเขาที่เขา ใส่เสียบมาให้อ่ะเข้าง่ายอยู่ เห็นไหมฮะมีปีกแล้ว <laughs> สวย detail ของปีกก็โอเคอยู่นะ เป็นนางฟ้านางสวรรค์ มามาเติมเปียให้เธอกันดีกว่าเรียกเปียมาเรียกจุกผม เอ่อจุกผมก็ ดูข้างไหนอยู่ตรงไหน แล้วก็ใส่เข้าไป ก็เอาไอ้แดงๆเนี่ยไว้ข้างหน้านะฮะ แดงๆเนี่ยเอาไว้ข้างหน้า โอเคเข้าไว้หนึ่งข้างเออเปียนี่ดูสยายนะปลายผมผมอันนี้ดูแบบสยายโอเคมาอีกหนึ่งข้างนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของข้างซ้ายบ้าง ค่อยๆดูค่อยๆดูมาเรียบร้อยนี่ ก็พอใส่ตามเปียเสร็จปุ๊บปีกมันก็จะลงล็อกพอดีเห็นนะ อันนึงก็อยู่ข้างนอกอันนึงอยู่ข้างในนะครับผมน่าจะเป็นแบบนี้แหละ เออมาใส่ออกมาค่อยดูแบบน่ารักหน่อยแล้วก็อย่าลืมในส่วนของ โบ ฮ่าฮ่าอีโบนี่ใส่ยากสุดเลยผมว่าต้องใส่โบอย่างแรกว่ะ ต้องรื้อไหมเนี่ย ไม่เดี๋ยวลองพยายามดูก่อน พยายามดูก่อน ไม่ได้อ่ะ อ่ะถอดปีกออกข้างหนึ่งก่อนแล้วค่อยใส่โบเข้าไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับกับเซเลอร์มูนตัวนี้นะครับผม
ごめんね素直じゃなくて夢の中なら言える。思考回路はちょっと寸前。今すぐ会いたいよ。泣きたくなるような moonlight 電話もできない midnight だって順調どうしようよ。ハートは万華今日。
อย่างแรกคือต้องใส่โบเข้าไปก่อน อ่า โบเข้าแล้วอะไรก็ดีงามไปหมดนะฮะ สวยนะ ดูอลังการมากอะ่ะ ตัวก็ใหญ่เลยนะ ดูดิ เออ เดี๋ยวผมจะลองเทียบให้ดูกับตัวเก่านะว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ตัวเก่ามันเป็นเวอร์ชั่นเก่าอ่ะ มันเป็นเวอร์ชันอนิเมะที่เราเคยได้เห็นเห็นกันนะฮะ ใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ยลองดู นี่ตัวเก่านะ ก็คือจะเป็นรองเท้าแดง ตัวใหม่ก็เป็นรองเท้าขาว ก็จะเป็นภาคเดียวกันแหละ แต่ว่าชุดไม่เหมือนกันแค่นั้น อันนี้ภาค movie อันนี้ภาคปกติ นะ เห็นไหม เออผมก็แยกไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่ ลองดูเอาแล้วกันนะฮะ ใครใส่สายเซเลอร์มูนก็ช่วยผมบอกด้วยแล้วกันว่ามันแตกต่างกัน ตัวนี้มาจากภาคไหนอะไรยังไงนะฮะ ใส่ล็อกขา อ่า ข้างขวานะครับผม ที่ล็อกเท้าใส่ข้างขวา นะฮะ จะได้ยืนได้ งามๆเลย นี่นะครับ ก็จบแล้วกับการแกะกล่องของ Sailor Moon Eternal ให้ดูนะครับผมก็ สวยงามตามท้องเรื่อง สามชาติ แชมบะ นางรำ <laughs> อลังการดูดิ ปีกเปิกนะ สวยงาม สวยงาม ก็ หาซื้อได้นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ สวยงามอยู่ โอ้ เห็นนะครับ กาวขานี่แบบ ชัดเจนมากอะวิงวิงมากอะ เออ เป็นกาวเลยนะ ก็ไม่เป็นไร ผมไม่ค่อยได้สนใจตำหนิที่มันเป็นกาวเท่าไหร่นัก ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นตัวอะไรนะฮะ จะเป็นงานแรๆหรือเป็นงานธรรมดาที่ผมยังไม่เคยแกะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ